ดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ
ถังขยะนะครับ
นี่นะคะ มาเป็นถังขยะไทยบ้านนอกนะคะ
มีมอบให้นะครับ
โอ้ถังขยะบอก
จ้า
ให้ไปเก็บขยะนะครับ โอ้โมเมนได้เก็บมาใส่ถัง เวลาเขาเอารถผ่านไปเก็บขยะนี่ให้เอามาใส่ถังเขาสิตั้งถังไว้ในรถนะ
โอ้ทำเป็น
แม่นบอกว่าแม่นให้เอาไปตั้งไว้หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันบอก
บ่ทำลาบ่มี
อ๋อ ตั้งไว้ในรถเลยบอก
เพราะว่า มันสินักกูเอาขยะไปกินพอดนะ
ก็ต้องเอาหลาย
โอ้คักอยู่แล้วล่ะเบื้องไกลๆนะแป๊บเฝ้าดึงมันสิเลอะปึ๊บ
เออ นี่นะคะ
นะครับได้สองถังจะมาเฮียงกันไว้นะครับ
พ้นถังขยะแล้วนะคะนี่ จะได้ไม่หายเนาะ จะได้ไม่เอาไปทำถังเก็บน้ำนะคะเนาะ
เขียนไม่ลงบอก
อืม
โอ้
เจาะตูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ถังขยะยูทูบเบอร์
นะคะ
ครับผมเป็น
ถังขยะยูทูบเบอร์โอ้โห
โอ้ยน่าจะเอากระดาษแข็งกว่านี้เนาะ
นี่นะคะ
กระดาษมันอ่อนไป
มามามาครับมาดูคนกระทำความดีนะครับ
แผ่นเดียวเหรอ กระดาษนี่เรา
ความดีไม่มีขายนะครับ อยากได้ทำเอาเองนะครับ
นี่นะคะ
ช่วย คนซอยเยอะแยะ
นี่นะคะพ่นถังขยะนะคะ
สั้นสั้นสั้น
ไปทางนี้นะ เดินทางนี้
สั้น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  สั้นสั้นสั้น
มันต้องสั้น
โอเคโอเคอยู่ได้แล้ว โอ้ย
ได้แล้ว
นี่นะคะ ก็พ่นถังขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ละถังนะคะ
ขอด้วยขอด้วย ชื่ออะไรเนาะ ถังขยะ
ให้มันรอดเนอะ
อันนี้เราจะไปก่อน
โอ้ใครตัดเนาะดีอย่างฝีมือนี่
อีกครับไปละ
ถังขยะ YouTube ครับ
นี่นะคะ
โอ้ยยัดเปื่อยก่อนอยู่
พอแล้ว
ใครที่ยังไม่เป็นยูทูบต้องสมัคร
โอเค
ถึงจะทิ้งขยะได้
ใช่
มันทิ้งไม่ได้นะครับ นี่เป็นถังขยะ YouTube
แม่คงแม่ค้าตลาดน้อยเป็นยูทูบกันหมดเลย
นี่นะคะ
ใส่นิดหน่อย
เอาลองเอาบางๆเดี๋ยวมันจะสวยมันจะเยอะ
จัดเลย
เอาบางๆเอาปุ๊บปุ๊บพ่นลงมาเออ
นี่นะคะก็
เออประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องเยอะ เออพอ
บาง
น่า สวยงามมาก
หลายๆไม่ได้นะมาให้ทายเนี่ย
มันจะไม่โย้ย
ถังขยะ YouTube
มันจะไม่ย้อย
สวยมาก เออ
ฉีกบาง
ผิวๆบาง
แม่ดาหันมาหน่อยแม่ดาหันมาหน่อย
สูงเกิน
มันขยับไม่ได้เดี๋ยวมัน
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
วางปุ๊บก็ต้องเอาเลยล่ะเอาข้อเลยล่ะ
จะไม่ย่อย
อ้าวปึ๊บ สวยมาก
เดี๋ยวมันสิเปื่อยก่อน
ทั้งหมด15ถังยังครบไหม
ฝนตกมามันสิบรุษ
บอเป็นสีน้ำมันใช่ไหม
ไม่รู้ว่าสีอะไร
เป็นสีน้ำมัน
สีน้ำมันทั้งนั้นแหละสีสเปรย์เนี่ย
แต่มันเหลือแค่สองด้านนะ
ยิงเลย
นี่นะคะก็ทำการพ่นเลยนะคะ
พอ
อ๋อ
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
นี่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ยูทูบเบอร์
เอาเลย
แจ๋วแจ๋ว
สวัสดีนะครับ46
โอ้ยลีลาเพิ่งกระดาษ
ทุกวันนี้ไม่ต้องไปอ๋อคุณ FJ สวัสดีครับพี่คุณนงรักนะครับสวัสดีให้หัวใจมาคุณสวัสดีครับคุณประภาดาคุณประภาดาสวัสดีครับคุณ FJ คุณลินลินสู้ๆคุณอมพรมากดให้นะคะแอดอนุวัฒน์นะครับคุณรวย Channel ถ้าไม่มีโควิด
ของใช้ผ่านหน้าบ้านก็สูงได้อะไรรถ
ไปคนที่เขาจะได้ซื้อให้นะ
ระวังเขาเอาไปทำ
ได้เพื่อนบอก
เอาไปเอาไปรายการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่านออกรายการ
เรื่องสีจะของเออ
เอาตัวนี้เฮียไปใส่ตัวนี้
ขาดแล้ว มันขาดแล้วบอก
ยาดอกมันยากนะ
โอ้ยมันขาดแล้วมันขาดแล้ว
อ๋อมันหักเฉย
เออเออ
ลีลาเพิ่น
เออ
โอ้ยมัน
มันเฮียไปใส่
คุณบุญเยือนนะครับช่วยกันดีจัง
มันเปื่อยแล้วไง
คุณสารคอฟฟี่สวัสดียามค่ำใจแอร์นะครับก้อยกินเที่ยวนะครับ
ต้องมาไปรีบก่อนบอก
มันพับเอาไม้แย่หน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ เดี๋ยวแตะไว้ก่อนอ้าวนอนลงไปไม่ได้ไม่ได้ข้างล่างข้างล่าง
ครับนี่ก็เป็นการนะครับพ่น ตัวหนังสือนะครับ ใส่
เออ
ๆนี่นะคะ
ตามนี้ละ
เพื่อให้รู้ว่าเป็นถังขยะ
สีแล้ว
ยูทูบเบอร์นะครับ
นี่นะคะเราก็เป็นการพ่นสีนะคะพ่นชื่อนะคะ เพื่อให้ ได้ทราบนะคะว่าขยะนี้เป็นถังขยะของยูทูบเบอร์นะคะ
เดี๋ยวนิดหน่อย
เพื่อความเป็น ความสะอาดนะคะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ต้องอ่านออก
โอ้สีแล้วเลยตัวน่ะ เหลืออีก จะถังหัว
โอ้ผมจะกินถังครับ ครับเดี๋ยวนะครับ จ้า
ลองดูดิ
ไอ้เนี่ย ใส่วิกก่อน
ได้ไหมพอได้พอได้
เอาเดี๋ยวก็แล้วอีกสองอัน
ทองตั้ง
สวัสดี53ท่านนะครับ
สาม
ยังสาม
อันนี้ได้แล้วบอก
ยังสี่ยังสี่ใบ
เหลืออีกสามถังเหลืออีกสาม
ต่อไปเราก็มีถังขยะแล้วนะคะต่อไปความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ดีขึ้นนะคะเนาะจะไม่เรียกว่าอะไรนะคะ มันจะดูดีขึ้นแล้วก็ไม่รกหูรกตานะคะเราทำเป็นระเบียบนะคะ
ได้แล้วบ่ไม่นะ โอ้ อ่านดอกเอาดอกครับ นี่เด้นี่เด้ครับ เอาโอเค อ่านมาถังขยะ
พอ
ยูทูบเบอร์
อันนี้คนยัง
ไปด้วย
คุณนิทัศน์นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ
14 14ถังหรอ 15
เหลืออีกสามถัง
ไม้เมื่อกี้ไปไหน เคลียร์ขึ้นแม่โก้ไม่เมื่อกี้นี่
ไม่โอ้เดี๋ยว
ไม่
ขับรถติดตามไหม
อ้าวอย่ามือสั่นนะครับอย่ามือสั่นนะครับ
จะเนาะ โอ้ย
ขาด
อย่าไป
โอ้ยอย่าไปเคลียร์มันเยอะเดี๋ยวมันขาด นี่พวกตัวนี้นะตัวนี้พวกลงนี่
โอ้ยผมมันไปเลย
มันเปียกแล้วมันใช้กระดาษเนาะ
เอารถมาจะถังขยะเอารถแหละ ใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะ
เดี๋ยวเนาะ
ขาดจะน่าสน
นี่นะคะก็
อีกสองเหลืออีกสอง
เหลืออีกสองนะคะ
เอาเลยบอก
เอารถ
อ๋ออันนั้นนะคะเหลืออีกสามนะคะ
มันสีเริ่มปลายๆแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
อันสุดท้าย อันสุดท้ายนี่จะ อ่านไม่ออกแล้ว
ให้เห็นป้าย
นะอย่าขยับเลยขยับไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
พ้นเอาเลยอันสุดท้ายเขียนเอาเลยพ้นเขียนเอาเลย
แล้วล่ะ
ถังขยะ พ้นเขียนเอาเลย
แล้วล่ะ
กินเริ่มมา
กินเริ่มมา
เริ่มมากินดี
นั่นอ่านได้อยู่
มันเหลืองๆคือกันกับจักกัดเดียวกันแล้วล่ะ
มันไปใส่กันถังขยะเฮาดินี่เนาะแบบนี้บ่มีไผคือ
มีไผคือและบวกคือไผ
ตัวหนังสือแบบนี้จำได้
อ้าว ขยะคือเก่านั่นล่ะแนวนี้ก็ได้
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
พอดีเหลืออีกอันเดียวโอ้โห
อดเอาอดเอาอดเอาเด้อกระดาษ
อ่านว่าถังขยะเอา
เอาครับเอาครับ
เริ่มสิมุนแล้ว
โอ้เอาเด้อ
เอา อันสุดท้ายมีเมียสวยครับเอาลูกฟื้น อันสุดท้ายมีเมียสวย
8 นาทีพอดีเลย โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
จะได้ปิดคลิปพอดีเลย
อันสุดท้ายงามๆเลยเด้อ ฮะ ยังงาม ทำยังบ่ทันได้มีเมีย
โอ้โห นี่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ยังไม่มี
สวัสดีค่ะ
นี่ได้แฟนสวย